ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้เราก็มาติดนะครับระบบชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้ก็ติดอยู่ที่บ้านหนองเขียดนะครับผม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบ่อ ของโครงการหลวงนะครับบ่อนี้นะครับก็เป็น บ่อหลวงนะครับตัวนี้ตัวเดิมนะครับใช้เป็น ระบบเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็นานทีได้ใช้นะครับก็จะเป็นบ่อขนาด 6 นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ 6 นิ้ว เจาะลงไป100 เมตรนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับก็ ถือว่างานโครงการนะครับก็ต้องเจาะลึกนะครับ ว่าตัวนี้น้ำดันขึ้นมาอยู่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับผม3 ท่อนครึ่งนะครับ ประมาณ10 เมตรนะครับผม ก็เราใช้เป็นสเปคของ handuro นะครับตัวนี้นะครับ handuro 1500 วัตต์นะครับ เป็นสเปคน้ำ 15 คิวต่อชั่วโมงนะครับ max head อยู่ที่ 65 เมตรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นตัวยอดนิยมนะครับ สำหรับชุด 4 แผงนะครับผมตัว 2 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อออก 2 นิ้วนะครับผม เราไม่ได้ลดท่อนะครับตัวนี้ออก 2 นิ้วนะครับ หย่อนลงไป 8 ท่อน PVC นะครับผม ก็ประมาณ 32 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็แดดกำลังดีนะครับกำลังทดสอบน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงครึ่งนะครับผม ก็ติดเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาดูระบบโครงสร้างก็เป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับผมตัวนี้นะครับ ชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม ตัวนี้ก็สูงประมาณ 2 เมตรนะครับเพราะว่าตัวนี้ ลูกค้านะครับให้ออกแบบเป็น ใช้ ตัวปรับเกลียวนะครับปรับให้โครงยกขึ้นสูงนะครับแล้วก็ ถอย รถแท็กนะครับ ถอยเข้ามาเสียบแล้วก็โยกย้ายได้นะครับผม สำหรับบ่อนี้นะครับเพราะว่า ก็ มีหลายบ่อนะครับที่จะย้ายนะครับก็จะเป็นปลูกอ้อยนะครับส่วนมากนะครับของลูกค้าก็จะมี หลายแปลงนะครับผม บ่อนี้ 15 ไร่นะครับ พอรดน้ำอ้อยเสร็จนะครับก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ออกแบบมานะครับเป็นโครง ตามพื้นฐานรถนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถตัวนี้ก็จะถอยมาใส่เลยนะครับ ถอยมาใส่ก็ย้ายพื้นที่ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะทำออกแบบโครงให้ใหม่นะครับยึด มุมใหม่นะครับผม ตัวนี้เราก็ใช้เป็นแผง mono half cell นะครับตัวนี้นะครับ mono half cell 415 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น12 วัตต์บาร์นะครับผม ก็ถือว่าไฟดีนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้โอเคเลย ไฟดีเลยนะครับ4แผงนะครับตัวนี้เราใช้เป็น4แผงนะครับในชุดนะครับ ตัวยอดนิยมของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูระบบกล่อง control กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น handuro DC ระบบเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็แดดกำลังดีนะครับรอบมอเตอร์ขึ้นไป 3,400 นะครับผม ตอนนี้นะครับ กระแสอยู่ 9.6 แอมป์นะครับก็ถือว่าแผงผลิตมาได้ดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังวัตต์มาที่ 1,286 นะครับผม MVD นะครับทำงานนะครับผมแรงดันมาที่ 133 โวลต์นะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับลูกค้าไหนที่จะใช้เป็น6แผงนะครับก็อนุกรม3แผงนะครับเป็น2ชุดนะครับ มาขนานกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ แรงดันไม่เกิน200โวลต์นะครับผม ถ้าใครจะใช้ อนุกรม6แผงก็ต้องไปเป็นตระกูลของโจไดหรือรีเบนโตนะครับ ตัวนั้นอนุกรมล้วนนะครับผม ในชุดก็จะมีเบเกอร์นะครับเป็นคณะหลังเต่านะครับมีเสิร์ชกันฟ้านะครับ เพิ่มมาเป็นปลั๊ก high volt นะครับผมตัวนี้นะครับ ปลั๊ก high volt นะครับสามารถ ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับสว่านหินเจียนะครับชั่วคราวได้นะครับผม เราก็ติดเสริมให้ลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราประกัน2ปีนะครับวันนี้ที่21นะครับเดือนมีนาคม2566ครับผมใครที่สนใจนะครับนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะครับ 082-738-4139 นะครับผม นี่ครับก็ มีสายกาวนะครับทำไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสายถ้าถอดสายก็ต้องต่อให้ตรงสีนะครับผมตัวนี้นะครับ ทำให้ตรงสีนะครับ โอเคครับ ก็กำลังทดสอบน้ำกันนะครับผม ว่าน้ำใช้ได้เลยนะครับบ่อนี้ไม่ได้สูบมาประมาณ ปีหนึ่งนะครับผม สำหรับบ่อนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการนะครับ แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับผม ของจังหวัดนะครับ ว่าน้ำออกโอเคนะครับท่อ2นิ้วนะครับผม ก็จะปล่อยไปลงสระด้านนี้นะครับผม เพื่อทำสวนอ้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ 082-7384139 นะครับผม นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ ครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับส่งงานเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม